โอ้ นั่นมันท่านอาคาสะนี่ เฮ้ยข้าดีใจจังเลยนะที่ท่านยังสบายดีอยู่ นี่ก็ไม่ได้เจอท่านมาเก้าสิบปีแล้วละมั้ง ข้าน่ะก็สงสัยและคิดเองเออเองว่าท่านน่ะเฮ้ยถูกฆ่าตายไปซะแล้ว <laughs> แต่ข้าก็ได้ยินข่าวมาว่าท่านน่ะขายประกันไม่สำเร็จสินะท่านอาคาสะ
อย่าไปว่าให้เขาสิน่ากลัวออกถึงเขาจะขายประกันไม่สำเร็จแถมโดนเด็กเอาดาบแทงหลังและวิ่งหนีหางจุกตูดแต่ก็อย่าไปว่าเขาเลยแต่ไม่ใช่เก้าสิบปีนะแต่เป็นหนึ่งร้อยสิบสามปีต่างหากตัวเลขที่หารไม่ลงตัวเลขอัปมงคลน่ากลัวนี่ยายผู้หญิงมีวะแล้วท่านมุซันอยู่ที่ไหนกันล่ะ
ข้าก็อยู่กับท่านที่นี่แล้วข้าจะรู้ไหมล่ะ
อ้าวกวนแล้วนางนี่แล้วข้าขึ้นอันดับที่หนึ่งอยู่ไหนล่ะคงไม่ใช่ว่าถูกฆ่าไปแล้วหรอกนะ โอ้โอ้โอ้รอสักประเดี๋ยวสิท่านอาคาสา นี่ท่านน่ะเป็นห่วงข้าหรือเปล่า แต่ว่าข้าน่ะเป็นห่วงท่านมากเลยนะ ก็เพราะว่าเป็นที่รักโอ้สหายของผมต่างหากแล้ว
โอ้โอ้นั่นมันท่านโดมานี่
โอ้ไม่ได้เจอกันนานเลยนะเกียโกนั่นนะคือไหใหม่เหรอสวยดีนี่แต่ไหที่เจ้าให้ข้าข้าไปใส่หัวพวกผู้หญิงเอาไว้ในห้องหน้า
ไอ้นั่นนะห้าร้อยเบรีจ่ายมาซะ เฮ้ยแต่ดูจากลักษณะแล้วไม่น่าจะได้คืนนะเนี่ย
เฮ้ยติดไว้ก่อนก็แล้วกันนะเอาออกไปเฮ้แขนของแกน่ะ เออ ชอบสาดิตก็ไม่บอกท่านน่ะแข็งแกร่งกว่าเดิมนะ
ข้างขึ้นที่หนึ่งนั้นเขาถูกเรียกมาเป็นท่านแรกแล้วเขาก็อยู่ตรงนั้นยังไงล่ะ
ข้าอยู่ตรงนี้ ท่านมูซันนั้นมาถึงแล้ว กิวทาโร่ได้ตายไปแล้ว จึงทำให้ตำแหน่งข้างขึ้นว่างลงว้าข้าเองต้องขอประทานโทษเป็นอย่างยิ่งกิวทาโร่เองก็เป็นเด็กที่ข้าแนะนำมาสำหรับการไถ่โทษแล้วข้าจะควักเอาลูกตาของข้าหรือไม่ก็
ข้าไม่ได้
ต้องการลูกตาโสโครกของเจ้าข้าคิดเอาไว้อยู่แล้วว่ากิวทาโร่จะต้องแพ้ แต่ก็ตามที่คาดดาคิเป็นแค่ตัวถ่วงถ้ากิวทาโร่ออกมาต่อสู้เองตั้งแต่ต้นก็คงชนะไปแล้วควรใช้พิษต่อสู้ตั้งแต่แรกไม่ควรต่อสู้ยืดเยื้อแบบนี้ด้วยซ้ำแต่ช่างหัวมันเถอะเลิกสนใจได้แล้วก็เพราะว่าสองคนนั้นมีส่วนที่เป็นมนุษย์หลงเหลืออยู่มากมายจึงทำให้แพ้ลง พอกันที ข้าจะไม่คาดหวังในตัวพวกเจ้าอีกแล้ว ท่านก็อย่าพูดอะไรน่าเศร้าอย่างนั้นสิครับข้าน่ะขายประกันสำเร็จและก็ไม่เคยทำให้ท่านผิดหวังสิ่งที่ข้าหวังอยู่ก็คือทำลายตระกูลอุบุยาชิกิแล้วก็ตามหาดอกฮิกังบานาสีน้ำเงิน แต่หนึ่งร้อยปีมานี้หายังไงก็ไม่เจอ ข้าคิดว่าไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องเก็บพวกเจ้าเอาไว้อีกแล้ว ข้าไม่มีคำพูดอะไรมาโต้แย้ง แต่อุบุยาชิกินั้นซ่อนเร้นและซ่อนกายได้ชาญฉลาดมาก เฮ้ยข้าเองก็ไม่ถนัดงานค้นหาซะด้วยสิมันทำยังไงล่ะนะ
ท่านท่านมุสันข้าไม่ใช่เช่นนั้นนะข้ารวบรวมข้อมูลเพื่อตอบสนองความหวังของท่านแม้เพียงนิดเดียวแต่ว่าเมื่อไม่นานมานี้นั้นข้าเออเออ
สิ่งที่ข้าเกลียดที่สุดก็คือความเปลี่ยนแปลงสถานการณ์เปลี่ยนร่างกายก็เปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนส่วนใหญ่แล้วการเปลี่ยนแปลงล้วนเป็นการเสื่อมถอยและทรุดโทรม สิ่งที่ข้าโปรดปรานเป็นที่สุดก็คือการไร้การเปลี่ยนแปลง
เออ ดี ดีจริงๆหัวของข้าอยู่บนมือของท่านมุสัน รู้สึกดีจริงๆ
การอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบตลอดกาลไร้การเปลี่ยนแปลงข้างขึ้นโดนฆ่าครั้งแรกในรอบหนึ่งร้อยสิบสามปีข้าไม่สบอารมณ์เป็นอย่างมาก จงอย่าทำให้ข้าดีใจกับข่าวสารที่ยังไม่ได้รับการตรวจสอบนั่นซะละ จากนี้ไปพวกเจ้าจงอุทิศตนให้มากขึ้นกว่านี้ ดูเหมือนว่าข้าจะเอาใจพวกเจ้าที่เป็นอสูรข้างขึ้นมากเกินไป เกียโกะหากข่าวสารของเจ้าเชื่อมั่นได้แล้วแล้วก็จงมุ่งหน้าไปที่นั่นพร้อมกับฮังเทงงูซะ อือรับทราบแล้วครับ
อะไรกันข่าวสารนั่นข้าหามาแท้ๆโหดร้ายอะไรกันเช่นนี้แต่ก็ดีเป็นบ้าเลย